สวัสดีค่ะ พบกับครูพินเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านกันนะคะ เราไปดูกันก่อนค่ะ ภาพต่อไปนี้คือภาพอะไร เด็กๆลองทายดูนะคะ ภาพนี้ก็คือ ภาพมือนั่นเองค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ เขากำลังถือถุงกระดาษนั่นเองค่ะ ภาพนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือ หนังสือ และภาพนี้นะคะ เด็กๆคงจะชอบกันมากเลย ภาพนี้ก็คือ มือถือค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือ กระบือ หรือควายนั่นเองนะคะ เด็กๆพอจะตอบครูได้ไหมคะ ว่าคำเหล่านี้มีสิ่งใดที่เหมือนกันบ้าง คำเหล่านี้นะคะ ก็จะมีสระอือที่เหมือนกันนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเขียนสระอือนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตและฝึกเขียนตามเลยค่ะ เรามารู้จักสระอือกันนะคะ สระอือก็จะมี2ขีดนะคะ และสระอือเป็นสระเสียงยาว จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะ และสระอือถ้าไม่มีตัวสะกด ก็จะมีออ่างตามมาด้วยเสมอนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือกันนะคะ คอควายผสมด้วยสระอือ อ่านว่า คออือคือ คออือคือ ม้าผสมด้วยสระอือ อ่านว่า มออือมือ มออือมือ นี่ก็เป็นตัวอย่างมือของเรานะคะ ลอลิง ประสมด้วยสระอือ อ่านว่า ลออือลือ ลออือลือ ฮอนกฮูก ผสมด้วยสระอือ อ่านว่า ฮออือฮือ ฮออือฮือ ตัวอย่างคำเช่น เด็กร้องไห้ฮือฮือ กอไก่ ประสมด้วยสระอือ อ่านว่า กออือกือ กออือกือ ตัวอย่างคำเช่น กิ้งกือ กิ้งกือ ดอเด็ก ประสมด้วยสระอือ อ่านว่า ดออือดือ ดออือดือ ตัวอย่างคำเช่น สะดือ สะดือ เรามาฝึกอ่านกันอีกครั้งนะคะ กออือกือ กออือกือ ขออือขือ ขออือขือ คออือคือ คออือคือ งออืองือ งออืองือ จออือจือ จออือจือ อือชือ ชออือชือ ดออือดือ ดออือดือ ตออือตือ ตออือตือ ถออือถือ ถออือถือ บออือบือ บออือบือ พออือพือ พออือพือ มออือมือ มออือมือ ลออือลือ ลออือลือ สออือสือ สออือสือ หออือหือ หออือหือ ออืออือ ออืออือ มออือมือ ถออือถือ มือถือ หออาหา รออือรือ หารือ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา ชออูชู มออือมือ ชูมือ ลออือลือ ชออาชา ลือชา ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านกันเยอะๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ